คุณสุภชัยไปดูการผลัดใบ
อือฮึ
ซี อี โอ คนใหม่
ครับ
นะของบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนหรือว่า KTC อ่ะเป็นยังไง
ครับก็เป็นการผลัดไป ซี อี โอ ฮะจากคุณระเทียนศรีมงคล ซึ่งเป็น ซี อี โอ คนปัจจุบันนะครับแล้วก็ ซี อี โอ คนใหม่ก็คือคุณพิทยาวรปัญญาสกุลนะครับอันนี้ก็จะเป็น ซี อี โอ ใหม่ที่เข้ามารับงานนะครับแต่ล่าสุดนะครับคุณระเทียนศรีมงคลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนหรือว่า KTC เนี่ยก็เปิดเผยว่าคุณพิทยาวรปัญญาสกุลเนี่ยครับจะเข้ารับตำแหน่ง ซี อี โอ คนใหม่ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะครับแล้วก็มีความมั่นใจนะครับว่าทีมผู้บริหารชุดใหม่จะสามารถผลักดันผลกำไรของ KTC ให้เติบโตได้อย่างต่อเนื่องด้วยศักยภาพที่มีทุกด้านนะครับก็แน่นอนแล้วครับว่า ซี อี โอ คนใหม่เนี่ยร่วมงานกับ KTC มายาวนานถึง ยี่สิบหก ปีแล้วเหมือนกันนะครับ
อ่าก็ทางว่าที่ ซี อี โอ คือคุณพิทยานั้นเนี่ยก็ระบุนะครับว่า
ครับ
KTC จะยังคงสามารถทำกำไรให้เติบโตได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ในปีนี้เองนั้นจะมีกำไรสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โดยมั่นใจนะครับว่าจะยังสามารถทำนิวไฮได้ต่อเนื่องไปทุกปี โดยยังคงเป้าหมายของกำไรนะครับที่ระดับ หนึ่งหมื่น ล้านบาทคือปี หกห้า นี่เขาทำไว้ เจ็ดพันเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท
อืมฮึ
นะถ้าปีนี้เติบโตขึ้นมาอีกนะฮะแล้วก็จะเติบโตต่อเนื่องได้อีกทุกปีเนี่ยฉะนั้นเป้าหมาย
อืมครับ
หนึ่งหมื่น ล้านบาทก็คงจะอยู่ไม่ไกล เอ่อก็ระบุด้วยเช่นกันนะครับว่าขณะนี้ไม่ได้มีความกังวลเกี่ยวกับตัวของหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า เอ็น พี แอล ในอุตสาหกรรมที่เพิ่มขึ้นนะครับโดย เอ็น พี แอล ของ KTC นั้นเอ่อล่าสุดก็อยู่ที่ระดับต่ำเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมอยู่มากพอสมควรโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือปีหน้าก็จะยังคงสานต่อวิสัยทัศน์และก็ความสำเร็จที่ผ่านมาเพื่อที่จะส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับผู้มีส่วนได้เสียทุกกลุ่ม
อืม
นะฮะก็จะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการสร้างผลกำไรให้มีเพิ่มมากขึ้นควบคู่ไปกับการทำธุรกิจนะฮะด้วยความรับผิดชอบโปร่งใสมีธรรมาภิบาลและก็สามารถสานต่อวัฒนธรรมองค์กรที่ดีของ KTC ซึ่งตรงนี้ถือเป็นข้อได้เปรียบในการทำธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่านิยมองค์กรที่ผู้คนของ KTC ยึดถือเป็นแนวทางในการทำงานนะฮะอาทิเช่น หนึ่ง กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง สอง ทำให้ง่ายไม่ซับซ้อนและ สาม ทำสิ่งที่มีความหมายและเป็นประโยชน์รวมทั้งนะฮะปลูกฝังวัฒนธรรมองค์กรแห่งความไว้วางใจ
อืม
อ่ะก็นี่ถือว่าเป็นการแสดงวิสัยทัศน์
อืม
แบบคร่าวๆนะของว่าที่
ครับ
ซี อี โอ
อืม
ก็เดี๋ยวรอดูฝีไม้ลายมือแต่เป็นลูกหม้อนี่อยู่กับ
ครับ
KTC มา ยี่สิบหก ปีแล้ว
ยี่สิบหก ปีแล้วเป้าหมายที่น่าสนใจคือ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะกำไรนะจะไปถึงเมื่อไหร่ในนี้น่าจับตาเลยทีเดียวนะครับเพราะจำได้นะครับว่าสมัยคุณระเทียนเข้ามาเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วนะปี สองพันสิบห้า เนี่ย KTC ยังมีกำไรระดับประมาณสัก สองร้อย กว่าล้านบาทเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับมาตอนนี้ เจ็ดพัน ล้านบาทเมื่อปีที่แล้วนั่นเองนะครับ